มิ มารอแม่บ่ลูก บ่ มานอนถ่าแม่บ่ลูกล่ะไม่ให้เป็นตาลิตนแต่ลูก เดี๋ยวแม่ก็มาดอก แม่ก็มาดอกลูกล่ะ เดี๋ยวแม่ก็มาครับไปถ่ายอยู่บ้านนะลูกเด้อ พ่อไปเอาหินก่อนเด้อ ไปลูกไปถ่ายอยู่บ้านไปมาเร็ว มามาหาพ่อเร็ว อืมกินฮอดแม่บ่ลูกล่ะกินฮอดแม่บ่ครับเว้ยหมาหน่อยกินฮอดแม่เว้ยหมาหน่อยกินฮอดแม่ว่า แม่จ๋าแม่จ๋า